ศูนย์พัฒนาและทดสอบเบรก หรือ Brake Development and Testing Center ของ Compact Brakes ทุ่มงบประมาณกว่า 100 ล้านบาท ดำเนินงานวิจัยโดยทีมงานวิศวกร และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นศูนย์พัฒนาและทดสอบผ้าเบรกที่ดีที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การหยุดรถและชะลอความเร็วคือหน้าที่ของเบรก ซึ่งจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ชิ้นสำคัญอย่างผ้าเบรก ที่มีจุดเริ่มต้นจากการวิเคราะห์ และวิจัยสูตรเคมี เพื่อให้ได้ปฏิกิริยาที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก่อนนำไปทดสอบแรงกด แรงเฉือน แรงยึดติด โดยเครื่อง Universal Testing Machine ทดสอบด้วยเครื่อง Compressibility ว่าผ้าเบรกมีความยืดหยุ่น นุ่มนวลต่อการใช้งาน และมีการทดสอบดูค่าความสึกหรอ ด้วยเครื่อง Constant Speed Friction Testing Machine เพื่อให้มั่นใจว่าผ้าเบรกมีความทนทานสูงสุด เพื่อยืนยันว่าทีมงานวิศวกรสามารถคิดค้นผ้าเบรกที่มีคุณภาพ จึงต้องทดสอบการใช้งานด้วยเครื่อง SNT Brake Dynamometer นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท ใช้สำหรับทดสอบรถยนต์นั่งส่วนบุคคล และรถกระบะ สามารถจำลองสถานการณ์ฉุกเฉินของการใช้งานเบรกตามสภาพถนน และอุณหภูมิขณะเบรกที่ใกล้เคียงกับสภาวะการขับขี่จริง ทดสอบด้วยเครื่อง Link Brake Dynamometer ซึ่งนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา มูลค่ากว่า 50 ล้านบาท สำหรับทดสอบรถบรรทุก รถบัสโดยสาร และรถเพื่อการพาณิชย์ มีประสิทธิภาพ สามารถจำลองสถานการณ์ในขณะที่รถต้องรับภาระน้ำหนัก และการใช้งานเบรกทุกสภาวะการขับขี่ นอกจากนี้ทีมงานวิศวกรกับรถปฏิบัติการเคลื่อนที่ต้องทำการเก็บข้อมูล ด้วยการติดตั้งเครื่องวัดสมรรถนะ หรือเครื่อง Link Compact Vehicle Data Acquisition System Model 3802 เพื่อทดสอบผ้าเบรกในการขับขี่จริง ให้มั่นใจได้ว่าผ้าเบรกจาก Compact ปลอดภัย มีคุณภาพตามมาตรฐานในระดับสากล ไม่ว่าจะเหนื่อยสักแค่ไหน ต้องทุ่มเทสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าเบรกเพื่อความปลอดภัยต่อทุกชีวิตและสิ่งแวดล้อม เราพร้อมมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อให้อุตสาหกรรมผลิตและจัดจำหน่ายผ้าเบรกของไทยก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำในระดับสากล Compact Brakes ผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ